Vlog ไปงาน cosplay นะครับ ตื่นเช้ามาผมก็เตรียมตัวไปหาข้าวกินก่อนตอนนี้ อันนี้ใส่ชุดอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะออกเดินทางตอนเก้าโมงครับโอเค ไปเซเว่นกันเลย อันนี้ก็กำลังจะไปแล้วนะครับ ก็ไปเห็นนะครับ คนยิงหนึ่งคนนะครับ ตอนแรกก็นอนอยู่ดีๆพอผมเดินลงมาปุ๊บมองหน้านะเป็นไรไม่รู้โอเค ไปขับรถแล้วก็เจอกันที่ห้างอีกทีนึงเลยนะครับเข้าห้างได้แล้วนะครับ ตอนตอนแรกมาตอนประมาณเก้าโมงยี่สิบแล้วห้างเขายังไม่เปิดห้าง รอไปเลยสี่สิบนาที เขาเปิดสิบโมงผมก็นั่งรออยู่ข้างหน้า ร้อนชิบหายเลยเดี๋ยว รอน้องแล้วมาแต่งหน้าแต่งตัวอะไรนะครับเจอกัน เดินมาใส่คอนแทคนะครับ เขาไม่เคยบอกเลยว่าชิบหายทุกคนนะ ชะตากรรมของคอนแทคอันนี้ก็เหมือนชุดที่ผมเช่ามาครับชิบหายเหมือนกัน ตาขวาระคายเคืองนะครับก็เลยต้องถอดทิ้งไป ตอนนัดแต่งหน้ากันกี่โมงนะ
เอ่อ
ก็ถ้าชอบงานของน้องสาวผมก็อย่าลืมไปตามกันนะครับนี่ก็จะเป็นคอนแทคทั้งหมดของนกจูเด้ <laughs> นกจูนะครับ
สิบโมงสี่สิบห้า
ตอนนี้กี่โมง
กี่โมงแล้วอ่ะ
สิบเอ็ดสามสิบเจ็ด
ไม่คือ
ปรับได้ไหม บอกบอกถ้าพี่มา late น้องใจนุ่นเลื่อนคิวให้ลูกค้าคนอื่น จริงเลย
ก็
กูสายได้อะไรนะกูสายไม่ได้แต่คนแต่งหน้าสายได้จริงโอเคครับอยู่กับน้องอีกคนนึงสวัสดีครับ อ่า อันนี้ก็อยู่ที่งานแล้วครับแต่งหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วก็อย่างที่เห็นใส่ชุดมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็รอประมาณบ่ายสามโมงนะครับเขาเรียกผมไปเอ่อ เหมือนคอร์สที่ตรงไหนนี่แหละครับก็ประมาณนี้เจอกัน น้องหลงหลงอ่าลูมีน หลงคือหนึ่งใน เอ็น พี ซี ปริศนาที่โผล่มาโดยไม่ให้ผมได้ตั้งตัวนะครับโผล่มาแล้วเราก็สนิทกันอย่างรวดเร็วนะครับนี่ก็คือ ไอ จี แล้วก็เฟซของน้องหลงนะครับสามารถไปตามกันได้เลยแถม <laughs> ได้ภาพสุดปั่นอีกมากมายนะครับ หลงได้แล้วกูหนักหลงไม่ลง อันนี้จบงานแล้วนะครับก็อยู่กับ บาบาร่าจากจากฝากอะไรไหมพี่จะเอาไปลง
อะไร
TikTok TikTok พี่คนตามเยอะนิดนึง
อุ้ยจริงจริงดิ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณที่เป็นกำลังใจ
ไม่ไม่ connection
เออพอเอาใหม่
อ๋อโอเค
เอาใหม่เอาใหม่
อยากจะบอกอะไร เราไม่มีอะไรจะพูดแล้วใช่ไหมโอเคหันกล้องหลง
แก่แก่
แกะ อันนี้ลูมีน
แสดงว่าฉันอยากไลฟ์มากตอนอยู่ในงานแล้วฉันไม่ได้ไลฟ์เลย
ทุกคนไม่มานี่
มันอยากดังอ่ะอะไรนะ
ทุกคนตามงานเราด้วยตามงานเราด้วย มีเชกิขายมีมี photo set ขายด้วย ถึงแบบเชกิจะหมดแล้วแต่ว่า photo set ยังมีเหลืออีกเยอะเลย ใช่ใช่ใช่
นั่งเอาพื้นที่กูขายของ อันนี้ชงหยุมชงหยุมเดินไปเลย
ทุกคน connection อยู่ตรงนี้
ชงหยุมเดิน
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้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  ตรงนี้ แปะให้ด้วยถ้าไม่แปะนะ ก็ขอแช่งก่อนนอนให้เป็นหมันทุกคืน
เหี้ยอะไรวะก่อนนอนเป็นหมันทำไมมันต้องเป็นก่อนหมันอะไรอันนี้ก็จบงานแล้วนะครับมากินข้าวน้องสาวสองคน
กินน้ำตาลสองช้อนมันจะ
<laughs> อันนี้บอกดิอยากพูดบอกอะไรคนดูตัวเองไม่ใช่ผู้ชายใช่ไหม
ไม่ใช่ผู้ชายเป็นผู้หญิงชื่อจูน
เออ ชุดจูน โอเคครับ
โกรธโกรธนะโกรธนะ
เดี๋ยวกินราเมงเสร็จแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่บ้านหรือตอนระหว่างขับรถนะครับตอนนี้เราอยู่กับพิธีกรคนดังนะครับหมายถึงเสียงที่ดังนะครับเขานั่งแหกปากอยู่คนเดียว
สวัสดี
อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้น้องไม้นะครับหลังจากทำงานหลังขดหลังแข็งมาแปดชั่วโมง <laughs> ดูจากหน้าแล้วมีความสุขเหลือเกิน
ค่ะเราพิธีกรเองที่ปาโอ้โหสภาพไม่ไหวแล้ว
ถ้าใครเจอถ้าใครเจอที่งานก็จะเห็นนะครับว่าเขาเอ่อคุยกับตัวเองนะครับ
ใช่เราคุยกับตัวเอง
ทำไมเธอหน้าเศร้าอย่างนี้วะ
น่าเศร้าเหรอ
เออแบบคุยอยู่คนเดียวไม่ค่อยมีใครไอ้นุ่นตอบรับ <laughs> ไม่ค่อยมีใคร
คือไม่มีคนคุยกับกูไง
เหงาอ่ะ แบบนั่งเหงาอยู่คนเดียว
เครียดดิงานเครียดทุกงานเครียดอย่างละโอ เราออกรถนี้ทันไหม
หลอกได้ไหมหลอกได้ไหมไม่ได้เพราะว่าพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งใช่ไหม
ใช่พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว
ตายดีกว่าโอเค นี่นะครับใช้งานผมนะครับมาส่งมันที่หอไอเด็กเปรต มันใช้งานคนแก่ เสียค่าน้ำมันไม่จ่ายสักแดง บ๊ายบายเจอกันน้อง โอเคตอนนี้ก็กลับบ้านนะครับ <coughs> เจอกันที่บ้านเลย หลังจบงานก็มีข่าวนะครับว่ามีตากล้องโรคจิตแอบถ่ายอะไรพวกนี้นะครับอันนี้อยากจะขอเตือนน้องๆหลายๆคนนะครับอันนี้อาจจะเป็นงานแรกของน้องๆหรืออะไรก็ตามนะครับขอเตือนเลยนะครับถ้าเกิดว่าเจออย่างนี้ให้พยายามไปบอกคนรู้จักหรือใครก็ตามที่รู้จักในงานนะครับหรือถ้าเกิดว่าไม่มีคนรู้จักในงานเราก็สามารถไปบอกพิธีกรหรือใครก็ตามที่เราคิดว่าเราไว้ใจที่เขาจะบอกเขาได้ได้เลยครับไม่ใช่ว่าน้องเงียบนะครับการเงียบจะทำให้น้องเนี่ย โดนลิดรอนสิทธิ์ในการปกป้องตัวเองไปบางทีพี่เข้าใจนะครับว่าน้องกลัวแต่น้องไม่ผิดที่น้องกลัวนะครับน้องไม่ควรโดนทำอะไรอย่างนั้นเลยน้องมีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวพยายามบอกพยายามพูดกับเพื่อนหรือพิธีกรหรือใครก็ตามที่น้องรู้จักในงานนะครับอย่างเงียบไว้ไม่งั้นน้องจะกลายเป็นเหยื่อ แล้วก็ก่อนจากกันไปผมก็อยากจะฝากภาพถ่ายที่ผมไปถ่ายมากับเพื่อนๆนะครับแล้วก็คอนแทคอะไรพวกนี้แล้วก็พี่แอน พี่แอนคอสเย่หลานได้สวยมากๆนะครับฝากตามงานเย่หลานคนนี้ด้วยนะครับเห็นว่าพี่คนนี้คอสได้สวยมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับบ๊ายบายลาก่อน ขโมยโทรศัพท์ผมไปถ่ายตอนไหนวะเนี่ย